สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่ยายเภามาแล้ว <laughs> มาพร้อมกับกองคลิปน้องจุงพี่น้องแฟนคลับ FC ของอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้แม่ยายเภาใส่เสื้อเหลืองจึ่งขึ่งเลยพี่น้อง
โอ้ย เหลืองน่ะเขาเออเฮ้อ
เต้วันพ่อใหญ่ผีเป่าเอ้ย พี่ว่า
เหลืองนี่เขาว่าใจวาย
พี่ ผมนี่ค่อยใส่เสื้อแดง โทษด้วยพี่น้องนะครับ นี่ มื้อนี้วันนี้หยังหมู่เจ้าคือใส่เสื้อแดงนี่ พี่ว่า
เอ้า เว้าซะก็เว้าเนาะ แม่ลำเภาใส่แล้วแล้ว พัดย่างไป กลับขึ้นมาบอกว่าจะใส่เสื้อสีแดง เอ้า เจ้าไปหยังมาใส่เสื้อสีเดียวก็ข่อยยังว่า <laughs> ใส่กันบ่ได้นัดหมาย
ใส่เสื้อแดงทำใจ
ทำใจพี่น้อง
เอาทำใจหยังพี่น้องเขาอาจจะสงสัย
ทริปนี้ทำใจอยู่
เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่
เป็นอะไรที่หดหู่ หดหู่ เป็นตกใจ เป็นใจหาย ใจหาย ใจหาย พี่น้อง เว้าคำว่าใจหายเนาะ
สิไปไสคือใจหาย สิบ่ได้อยู่สาวน้อยติ
อยู่นำกันมาตั้งว่า 3 ปีละ
อ๋อ
อยู่นำกันมา 3 ปี สิได้จากได้ลากันก็ใจหาย ใจหายอีหลีพี่น้อง ยอมรับเลยว่าแม่ลำเภาใจหาย อยู่นำกันมา 3 ปีแล้ว
ใจหายมากๆ เลย
ก็เลยตั้งทำใจอยู่นี่ ตั้งทำใจ หาลางเทื่อกะ
เก็บของซะ เก็บของซะ ทำใจ
ทำใจ
นะครับพี่น้อง เหลือไว้เพียงความทรงจำ
เหลือความทรงจำ
พี่น้องเขาสิว่าหมู่เจ้าสิพากันไปไส บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่หม่องเก่านี่ล่ะ อยู่นำสาวน้อยนี่ล่ะ อยู่นำบอสโจนี่ล่ะ พี่น้อง อยู่นำ
แต่ว่า
อีพ่อแหลมพ่อลี่อยู่นำกันอยู่นี่ล่ะครับ
ใจหาย ครับ ทำใจอยู่นำกันมา 3 ปี กระท่อมแม่ลำเภา
ตอนนี้ว่านพี่ว่านน้องมาเอาออก เจ้าของยังบ่กล้าม้าง
ว่านพี่ว่านน้องเขามาม้างซอย
ครับพี่น้อง
ว่านพี่ว่านน้องมาม้างออก แม่น เมี้ยนออกซะ บ่ให้เห็นน่ะนะ
แม่น บ่ให้เห็น
บ่ให้เห็น
แม่น หลังจากที่มาอยู่คอนโดมิเนียม โอ้ มิเนียม มาอยู่คอนโดหลังสร้างใหม่
คืออันกระท่อมน้อยนั่น 100 ล้านนั่นบ่ แต่นี่ 1,000 ล้านนี่คอนโด เปลี่ยนจากกระท่อมเป็นคอนโด อัปเดต อัปเกรดเจ้าของ อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด
ฮ่มเดียวเก่าพี่น้อง เปหม่องเก่าหั่น
หมู่เจ้าคือจังนอนพื้น บ่แม่นพื้น
เตียง เตียงพี่น้อง เตียง เตียงอยู่ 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 ตอนนี้นายช่างเพิ่นกำลังมา โอ้ นายช่าง
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ช่างเด่น โอ้ ช่างเด่น <laughs> เพิ่นสิมาเอาออกให้นะครับพี่น้อง จักคนมาจักคน
มากันสี่คนครับ
โอ้ สี่คน โอ้ สี่ อันผ้าสแลมนี่เอาม้วนไว้อันให้ข่อยเด้อ เออ หาแต่พ่อใหญ่เนี่ย หาได้มุงปลูกผัก หาแต่ย่าเรามุงปลูกผัก แต่ว่าเตียงนอนนี่ คือเป็นไปได้ ให้รักษาสภาพให้มันได้คือเก่านะ เอาเลื่อยมาปาดขามันออกได้เด้อ
บ่ได้ปานใดก็บ่เป็นหยังติ
เออ เพราะว่าจะไว้ถ้านอนอยู่นะ จะว่าจะไว้ถ้านอน <laughs> นะครับ อ่ะ ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับ อ้ายๆ น้องๆ มาเอาออก โอ้ อีแม่ที่อยู่ในนี่ โอ้ เท้า ขอบคุณเลย มีหัวช้างไม่ยิ่ง <laughs> สวัสดีครับ
หยังว่าเจ้าไม่ยิน
มีหัวใจ
สวัสดีค่ะ
ครับ แม่ อัน คืออันนี้ อัน
ก็ไปเลิกไร
ตัดนี่แม่ แม่ละ ตัดนี่ แล้วขาหน้าก็ตัดหันไว้ให้ลูก เพราะว่าอันตัวนี้สิเอาไว้ถ้านอน
มันก็มาตัวน้อยมั่งแน่
แล้วก็ไอ้บด เตียงน้อยหลังนั่น อัน ให้มันอยู่สภาพเก่าเด้อ กับหลังนี้ตัดนี่ได้บดอ่ะ ตัดนี่เพราะว่ามัน มันเป็นเสาตูบ หญ้าเฮากะ อันมันดีแม่ก็เก็บไว้แล้วเด้อ เอาไว้ หาเทื่อได้มุงหม่องนั่งเล่นเย็นๆ
แม่น
อันมันบ่ดีก็เอาไปขวมฝั่งพุ้นละ ขวมไป ของบ่ดีเอาไว้ไปฝั่งพุ้น <laughs> ของดีเฮาจั่งเอาไว้นี่นะครับ พี่น้อง ให้ยายมาม้างให้ เดี๋ยวไปทำธุระก่อนนะครับ
เป็นช่องของข้าวต้มแม่ตี
นะครับพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นสภาพของกระท่อมน้อยของ
ความหมายว่าอยากเห็นสภาพ
ของอาจารย์ต่าย
ครับ สวัสดีครับ
อีสานฮักแพง อีสานฮักแพงมาจัดการให้เลย
แม่น แม่น
พ่อใหญ่ต่ายแล้วบอกว่ามารื้อกระท่อมให้เนี่ย เฮ็ดใหม่แล้ว เป็นรีสอร์ทอย่างหรูเลยตอนนี้ครับ เป็นรีสอร์ทอย่างหรูเลย ก็เลยชวนทีมงานมาม้างให้เพิ่นครับ มาม้างแล้วก็มาเก็บ แล้วเข้ามาก็จะมีหม่องจอดรถจอดหยัง
นี่นะครับ
ที่มันก็คับแคบเนี่ย เพราะว่ามื้อนั้น
<laughs> สร้าง ยายเป็นผู้จัดการให้
เอาวิกผม
ว่าวิกผมกันว่าซั่น นี่พ่อว่านะครับพี่น้อง โอ้ย ใจหายนะครับพี่น้อง อยู่ร่วมกัน อ่ะ ขอบคุณ ขอบคุณยาย ขอบคุณไอ้เลี้ยว ขอบคุณช่างวุฒิ ช่างเด่นนะครับ ม้างออกให้มัน เสามันปลวกกิน คือ
เว้ากันใจหายเด้ อยู่นำกันมา 3 ปีแล้ว แต่ดอกว่า
บ่ได้ไปไสดอก อยู่นี่ล่ะ แต่ว่าอยู่ต้นกระท่อม
ว่าเป็นต้นกระท่อมเจ้าของ อยู่นำกันมา 3 ปีแล้ว
ยังไงแม่
วิกผมตัวนี้
โอ้ เจ้า
เจ้าใส่จักอันบ่
ว่ามันคัน
ใส่จักอันแน่
มันคัน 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 บ่เอาดอก <laughs> นะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้คือเฮ็ดตัวนี้แล้วล่ะนะครับพี่น้อง พอที่สิได้บังแดดบังฝนบังลมได้อยู่ พี่น้องเฮาหลายคนมาเอาคือบ่ไปอยู่นำบอสโจ อันมันบ่พอกันอยู่พี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดใหม่อยู่ว่าซั่น บอส
บ่ บ่อยากหนีจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ โอ้ พร้อมอยากอยู่นี่
นั่นล่ะคือจุดประสงค์หลัก จุดประสงค์รองก็คืออยากอยู่นี่
อยากอยู่นี่
อุ้ย อันเก่าตัวนี้นะครับพี่น้อง แอ้มแล้วนะครับ บ่สาดบ่ฝนดอก อยู่ในฮ่มไม้นี่ล่ะนะครับ เดี๋ยวกวาดทำความสะอาดออก แล้วก็สิม้างจุดนี้ออกแล้วนะครับ ม้างออกนะครับ นะครับ
เดี๋ยวเข้าตลาดไปหาติ๊บมาให้
นะครับพี่น้องนะครับ
การตายแล้วก็ถ่ายทำเหมือนกัน
ครับ
ตั้งถ่ายเอา
ใจหาย ใจหายใจคว่ำนะ <laughs> ใจหายใจคว่ำ
กระท่อมน้อยแห่งความสุข
ครับ ผู้ใดมากะพักผ่อนลูกเต้ามาเล่นนำยายย่ามาฮั้วมาสวนก็ได้มานอนเย็นๆ บ้านนี้ก็สิได้ทำการม้างฝั่งทางนี้ออกนะครับ พี่น้องนะครับ นะครับ <laughs> ใจหายบ่แม่
ลิโตนอีหลี
นี่เลือดโตนสัตว์นะครับพี่น้อง เลือดโตนสัตว์นี่นะครับ เลือดโตนสัตว์แก๊บมันถือกบบักม่วงยา ครับ แต่ส่วนมากหญ้าฝั่งทางนี้ดีๆ อยู่นะครับ ใหญ่มาก เคลียร์ทำความสะอาดออกดีๆ นะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ
นะครับ บรรยากาศการม้างกระท่อม <laughs> ระวังเนี่ย ระวัง ยาย ระวังแต่สิมีแนวมาตอดท่านน่ะ สิได้ไห้นะ ระวังเด้อเดี๋ยวเจ้า
นี่หลอดนั่น หลอดอันนั้น
โอ้ หลอดดูดน้ำ
หลอดดูดน้ำ
กระบังน้ำ
โอ้ย โอ้ย เจ้ามีเงินแบงค์พันเนาะ เออ พวกก็กินแล้วลูก มันมีแบงค์พัน
เออ
อันนี้หลอดอัน หลอด อยากเอามาให้
เออ เอามาอย่าง เดี๋ยว โอ้ย ไปตะล่างน้ำเป็ดดีแท้ ล้าง
เออ ก็จะไว้ให้นั่นแหละ
ฮะ
เพิ่นน่ะถุงใส่ทอง
ถุงใส่ทอง ทองหยิบทองหยอด หาเบิ่งดูมีบ่
เออ สิเก็บดอก
ฮะ โอ้ แมงงอดตัวน้อยๆ นึงว่าซั่น ยายว่า ลองเบิ่งตัว ลองเบิ่งตัว
แมงงอดมันตัวน้อยๆ
เออ <laughs> มีฮอดซ่างผู้หญิงบาด เอ้า นำทีมโดยแม่ทัพพาลูกเต้ามาม้างนะครับพี่น้อง อันใดมันดีแม่ก็เอากองไว้ ส่วนไม้ก็เอากองไว้ ส่วนพุ่นละ ตะเด่นกองไว้ หาเทื่อเฮาได้เฮ็ดประโยชน์ แต่ว่าซุมกอนเครื่องข้างบนยังดีๆ อยู่เด้ แต่ว่ากอนล่างนี่บ่ดี โอ้ย เสาบ่ดี ไม้ยูคานะครับ เฮ็ดพออยู่ ยังไคอยู่ ยังได้ 3 ปีอยู่พี่น้อง ยังได้ 3 ปีอยู่นะครับ
ไม้ยูคาซื่อๆ เนาะ
ครับ
เฮ็ดกลางน้ำพอดีนี่
แม่น
ให้หญ้ามือเฮ็ดกลางน้ำพอดี
คือคันเป็นไปได้เนาะ เว้าก็สิว่าเว้า เอาชุดโครงข้างบนไว้ก็ได้ บ่ต้องทุบออก
โอ้ย บ่ต้องเว้าดู
ฮะ
บ่ต้องเว้าดู
โอ้ บ่ต้อง <laughs> ว่าหามโครงข้างบนไปเลย
เฮ็ดแบบใด
ไม่หยังอะ ไม่หยัง
กรมป่าไม้
โอ้ย บ่แม่น
แม่น
บ่แม่น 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 อัน
ไผ่หญ้าแล้ว
ไผ่หญ้า
เออ หางนก หางนก
เออ นะครับพี่น้อง เออ แต่ว่าสิดีบ่ มีความคิด เอาแต่หญ้าออก เอาโครงไว้ ไปหาเสามาใส่ใหม่เทิงๆ เออ ดีบ่แม่ นี่แม่
ดี
เออ ดี คือบ่ต้องต่อย คือตัดแต่เสาออกแล้วก็หามไปไว้เลย
โอ้ บ่ต่อยบ่ได้
ฮะ
บ่ต่อยบ่ได้ ก็ต้องต่อยออก
เสานี่นะ บ่ มันบ่หนักปานใดเด้ล่ะ เอา ดีบ่ไอ้วุฒิ เจ้าว่าดีบ่ เพราะว่าโครงข้างบนมันดี มันแน่นอยู่ เนาะ ม้างแต่หญ้าออกกับช่วงข้างหน้าออกนะ แต่ว่าเสาเฮาจั่งเอามาตีใส่ใหม่เนาะ ดีเด้เขาว่า เออ แต่ว่าเตียงนั่นตัดหม่องว่าหั่นละ เออ ตัดขา เอาขาไปให้นำ เพราะว่าสิเอาไว้เฮ็ดหม่องนอน แต่ว่าภาพ <laughs> ม้างแล้วพี่น้องนะครับ โอ้ย เดี๋ยวก็จะได้ทำประโยชน์นะครับ เนี่ยพี่น้อง เอา กำลังเสวนากันอยู่ <laughs> เสวนากันอยู่ เนี่ย มา
ไม้ไหนพอใช้ได้ก็เฮาก็เก็บกองๆ ไว้เนาะ
แม่นๆๆ คือไม้เอาไว้ได้ละไม้นี่
ไว้โลด ไว้โลด พอตั้งแต่ออกจากนี่ ตอนนี้มันซ้ำอกซ้ำใจอวสานกันแล้วตอนนี้
ส่วนไม้ตัวใดมันดีก็จะไปเฮ็ดขาเตียงตัวนั้นล่ะ
รีสอร์ทใหม่แล้ว อย่างงามเลย
รีสอร์ทแล้ว
เอา
สันแต่นั่นเถียงนาดอก
ครับ เอาไว้เฮ็ดขาเตียงนำ ถ้าส่วนหนึ่งนะครับพี่น้องเฮา นะครับ
ยายก็บอกว่าอย่ามาเฮ็ดนำหมู่ ปานใดก็บ่ฟังเด้ ขอบดูขอบมัน ขอบดูขอบมัน
ขอบดูขอบมัน
เฮ็ดนำหมู่ถอ นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งเป็นกำลังใจลูกเต้า
ผูกเปลไว้ถ่ายนอนเบิ่งติ
เอาเฮ็ดบัดนี้
เออ เอาเฮ็ดบัด
เดี๋ยวแม่ลำเภาสิไปเข้าในเมืองจักหน่อย ไปทำธุระเดี๋ยวสิหาติ๊บมาให้เว้ย
โอ้ย ไปหาติ๊บมาใส่พี่น้อง เอ้า คลิปนี้ขออนุญาตพี่น้องเฮาปิดคลิปส่ำนี้ ขออนุญาตพี่น้องเฮาไปทำธุระนะครับ อ่ะ ม้างแล้วก็ใจหาย แต่ว่าเตียงน่ะคือเอาไว้ใช้นะครับ เอาไว้ได้คือเตียงกับโครงสร้างนะครับ เอา ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้องเฮาที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ช่องอีสานฮักแพงเฮา